สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว สมคิดบี้ประยุทธ์ อนุทิน พูดความจริง ถ้าฉีดวัคซีน 50 ล้านคนไม่ได้ ก็อย่าพูดเลื่อนลอย สมคิดบี้นายกกับอนุทิน พูดความจริง ถ้าฉีดวัคซีน 50 ล้านคนไม่ได้ ก็อย่าพูดเลื่อนลอย แนะจัดการรัฐมนตรีแพร่โควิดนายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธาน คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เปิดเผยว่าสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยในวันนี้พบว่ามีผู้ติดโควิด -19 สูงมากกว่า 2,800 คน เชื่อว่าตัวเลขจะสูงขึ้นกว่านี้มากปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากความประมาทเลินเล่อและละหลวมของรัฐบาล นอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีร่วมคณะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีติดเชื้อโควิด -19 ไม่ว่าจะติดมาจากคนใกล้ชิด หรือติดมาจากการจัดงานรื่นเริง เรื่องแบบนี้พลเอกประยุทธ์จะปล่อยผ่านไม่ได้ทั้งนี้จากการฟังแถลงการณ์ของพลเอกประยุทธ์ไม่น่าเชื่อว่าประชาชนจะรวมกันออกมาตำหนิพลเอกประยุทธ์กันทั้งประเทศ ไม่ว่าคนเชียร์หรือคนชัง ถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ต้องมาพูดความจริงกับประชาชน และต้องยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นปัจจุบันประเทศไทยมีวัคซีนให้บริการประชาชนเพียง2ยี่ห้อ คือวัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนซิโนแวค นี่เป็นความอัปยศที่บ่งบอกถึงการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาล นายสมคิดกล่าวว่ารัฐบาลบริหารวัคซีนผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น รู้ทั้งรู้ว่าการซื้อวัคซีนในห้วงเวลานี้ไม่ง่าย ต้องใช้เวลาต้องจองประมาณ 4-5 เดือนถึงจะได้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของรัฐบาล ส่งผลให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในตัวรัฐบาลว่าจะได้รับการดูแลทางแก้คือรัฐบาลต้องพูดให้ชัดเจนว่าวัคซีนของบริษัทไหนได้เท่าไหร่ ไม่ควรมาบอกเพียงว่าได้วัคซีนยี่ห้อนั้นมา ยี่ห้อนี้มา แต่ประชาชนไม่เชื่อมั่นว่าจะได้จริงหรือไม่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ต้องพูดความจริงกับประชาชนว่า ในแต่ละเดือนจะฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้จำนวนกี่โดส พูดเป็นตัวเลขออกมาเลย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เพราะถึงเวลานี้ประชาชนไม่เชื่อมั่นตัวรัฐบาลแล้ว คำพูดของพลเอกประยุทธ์ไร้ความน่าเชื่อถือ จะทำได้จริงที่ว่าสิ้นปี 64 จะฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้จำนวน 50 ล้านคน อย่าพูดเลื่อนลอย เพราะหากทำไม่ได้ อันตรายจะตกกับประชาชนทั้งประเทศ นายสมคิดกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ